ตอนที่105อย่าบอกนะว่า hunter ทรง มีพลังควบคุมคนตายจริงๆนะ ชัดเลยว่าเขาไม่ใช่จอมเวทอัญเชิญธรรมดา เขากำลังช่วยฮิว hunter ชา ผมบอกได้ทันทีว่าเขาเป็นคนแบบไหนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมยังไม่ได้ออกคำสั่งอะไร แต่เขาก็ลงมือรักษา hunter ชา ด้วยการตัดสินใจของเขาเอง เขาเป็นคนที่ใจดี และอบอุ่น เขา อัญเชิญคนตายได้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องการให้ปิดกล้อง เรื่องแบบนี้ไม่สมควรให้โลกรับรู้จริงๆนั่นแหละ พลังแบบนี้ น่ากลัวจริงๆในอนาคตฉันมั่นใจ นายต้องเจอคู่ต่อสู้อีกมากมายและฉันก็มั่นใจว่า skill heal ของมยองกูจะช่วยนายได้อย่างแน่นอน แต่อย่าส่งเขากลับไปต่อสู้อีกเลย ผมเองก็รู้สึกเหมือนกับคุณเช่นกัน ยกเลิกสกัดเงา ขอบคุณ ผู้ hunter ออกมาแล้วครับ ผมจะอยู่ที่นี่ก่อน ฮะ ทำไมล่ะ ผมยังมีสิ่งที่ต้องทำ เข้าใจแล้ว เพราะ มันยังไม่จบสินะ ไคเซล งั้นเอาไว้ผมจะตามไปเจอพวกคุณทีหลัง นั่นมันคือสัตว์ประหลาดของจริง พวกคุณ ไม่เข้าใจหรอกถ้าไม่เห็นกับตา วิธีที่มันฆ่าคุณโกโตนะ พวกเราไม่มีทางชนะ raid นี้ต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน ไม่มี hunter ที่ไหนจะสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้ นายไม่ต้องกังวลไป raid เกาะเชจูจบลงแล้ว เป็นไปไม่ได้ เราได้รับการยืนยันจากทีมเกาหลีเรียบร้อยไม่ผิดพลาดหรอก คุณซึงิโมโตะ กลายเป็นว่าเกาหลีก็มี hunter ที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ <laughs> ถึงผมจะไม่แน่ใจว่าเขาสู้คุณโกโตได้หรือเปล่าก็เถอะ บางทีอาจจะไม่สิ เรื่องนั้นผมยังไม่ชัวร์ hunter คนนั้นชื่ออะไรนั่นเหรอครับ สงจินอู ตรวจพบฝูงมดครับผม เตรียมพร้อมต่อสู้ การกำจัดพวกมด ที่ยังไม่ฟักออกจากไข่ได้ค่าประสบการณ์เยอะเหมือนกันแฮะ โชคดีจริงๆต้องจัดของในนี้บ้างแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มัน ฉันลืมเจ้านี่ไปซะสนิทเลย ไหนขอลองหน่อยสิ ใช้เจ้านี่จัดการไข่มดที่เหลือทั้งหมดเลยดีกว่า คิดว่ายังไงบ้างครับ ท่านผู้การ นั่งดูคลิปนี้ เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ตี 4แล้วเหรอนี่ นายไม่ได้มาเพื่อถามความเห็นฉันหรอก นายมาถึงบ้านฉันในเวลาแบบนี้เพราะรู้อยู่แล้วว่าฉันคิดยังไง hunter คนที่สามารถควบคุมอสูรอัญเชิญได้เป็นร้อยตน นั่นไม่ใช่ skill ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ การที่เขาจะอยู่ในประเทศเล็กๆอย่างเกาหลีใต้ต่อไป มันคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ฉันเห็นด้วย มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สำนักงานก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน เหตุการณ์ซงอีวาน เขาถูกจับเป็นโดย hunter rank A ชื่อเจมส์ใน gate rank A ที่เปิดทางภาคตะวันออกของเรา ทางเราไม่ชัวร์ว่าเขาเป็น monster หรือมนุษย์กันแน่ แต่เขายืนยันตัวตนเขาเองว่า เขาเป็น hunter จากเกาหลีใต้ครับ ข้อมูลที่เรารวบรวมได้มาจากไฟล์ที่สำนักงานสรุปได้ว่าเขากับซงจินอูเป็นพ่อลูกกันครับ ประเทศอื่นยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับซงจินอู แม้กระทั่งชื่อของเขา นี่จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยครับ เกาหลีใต้เป็นพันธมิตรกับเรามายาวนาน การที่เราจะดึง hunter rank S อีกคนมาจากพวกเขา นั่นหมายถึงความสัมพันธ์จะต้องจบลงตามไปด้วยแน่นอน แต่ท่านไม่คิดว่าเขาคนนี้คุ้มค่าหรอครับ นายคิดว่าทำได้ไหม ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ หมอนี่ แผ่ออร่าน่ากลัวออกมาเต็มที่เลยแฮะ จงตื่น การสกัดเงาประสบความสำเร็จ ตอนที่106เลเวล1 rank ขุนพล ปกติชั้นยอด อัศวิน อัศวินชั้นยอด และจากนั้นก็คือขุนพล เจ้านี่แข็งแกร่งกว่าเงาตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย ราชาของข้า ได้โปรดตั้งชื่อให้กับข้า ชื่อของนายคือเบลุ เบลุเลเวล1 rank ขุนพล เอาละทีนี้มาจัดการเรื่องของเงาราชินี จงตื่น เลเวล1 rank ขุนพล เบลุเกิดอะไรขึ้น การควบคุมฝูงมดคือความสามารถของราชินีมดครับ หมายความว่าตราบเท่าที่ราชินีมดมีตัวตน เธอจะยึดอำนาจควบคุมฝูงมดสินะ เป็นเช่นนั้นครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพลังเวทก่อนหน้านี้ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ที่พลังของราชินีลดลงเมื่อกลายเป็นเงา เพราะส่วนใหญ่แล้วพลังเวทของราชินีมดมีไว้เพื่อการขยายพันธุ์ครับ แต่การสืบพันธุ์โดยปราศจากร่างกายมันเป็นไปไม่ได้ครับ นายจะบอกว่าราชินีมดไม่เหมาะสมกับการต่อสู้สินะ เป็นเช่นนั้นครับ ราชาของข้า ยกเลิกสกัดเงา ด้วยกองกำลังที่มีตอนนี้จะไล่ล่าจัดการพวกมันทั้งหมดได้หรือเปล่านะ ฉันต้องทำเท่าที่ทำได้ ข้าสมเหล่าศัตรูนั้นตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน เนื่องจากการขาดผู้นำ บอกได้ไหม ว่ามดมีเหลืออยู่เท่าไหร่ จำนวนมดที่ยังรอดชีวิตอยู่ประมาณ 400 ตัวครับนายท่าน นายว่าไง กวาดล้างพวกมันทั้งหมดให้ฉันได้ไหม คำสั่งของท่านคือสิ่งที่ข้ารอคอย พวกมดมากันแล้ว พวกมดมาจากทางทิศเหนือกำลังปะทะกับกิวอัศวิน ต่อไปพวกเราและกิวเหล่านักล่าเตรียมพร้อมโจมตี อย่าแตกแถวเป็นอันขาดไม่งั้นตายแน่เข้าใจไหม พวกเราต้องกอบกู้ชื่อเสียงของกิวมัจจุราชให้ได้อะยังไง จะให้ฉันสู้กับ monster แบบนี้ได้ยังไง เจ้างั่งที่อยู่ rank A ไม่ใช่เหรอ ทำไมมีแต่เปลือกซะอย่างนั้น พวกมดกำลังจะถึงชายฝั่ง คุณคิดว่าพวกเราจะรับมือไหวไหมคะเมื่อกี้มดมันถูกอะไร ข้านะ ความเร็วขนาดนี้ มองตามไม่ทันเลย ตอนที่107ใช้เวลาทั้งหมด2 วัน ในการล้างบางพวกมด พวกเรา อดหลับอดนอนมาตั้ง2 วันแล้ว พวกมดเข้ามาในระยะกองเรือที่2แล้วครับ ขอคำสั่งด้วยครับ ไม่รอก่อน ฮีโร่ของเราต้องการสังหารพวกมันด้วยตัวเอง แห่กันมาเยอะดีนี่ ถ้าได้เจอเจ้านั่นที่สู้กับซงจินอู แทนที่จะเป็นพวกตัวเล็กแบบนี้แล้วก็ คงจะได้ออกแรงมากกว่านี้สักหน่อย เป็นยังไงบ้างคะ ความเชื่อมโยงเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างมิสเตอร์ฮวางกับซงจินอู คือฮวางดงซุกพี่ชายของเขาที่อาจถูกฆ่าโดยซงจินอู เขาเลยหาทางแก้แค้นสินะ แล้วเขาเย็นลงบ้างหรือยัง เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ในการที่จะเข้าถึงซงจินอู แย่จัง ฉันอุตส่าห์อยากจะเจอเขาสักหน่อย โทมัส อังเด guild master แห่งสกาเวนเจอร์ แล้ว ถ้าเขาสองคนเกิดสู้กันล่ะคะ ลอล่า เธอน่าจะรู้จักฉันดีไม่ใช่เหรอ มิสเตอร์ฮวางคือทรัพย์สินของ guild Scavenger และ guild Scavenger เป็นของฉัน คืนที่3 raid เกาะเชจู ว่าแต่เขาจัดการมันหมดจดดีจัง เก็บหินเวทมนต์ กันแบบสบายใจได้เลยนะ ฉันสัมผัสถึงพลังเวทจากพวกมันไม่ได้เลย ลูกพี่ มีอะไร เฮ้ย แกเป็นใคร ลูกพี่ นั่นมันมนุษย์หรือเปล่าครับ เดี๋ยว อย่าเพิ่งยิง เขาอาจจะไม่ใช่ monster ไม่มีความจำเป็นต้องยุ่งยากหรอก ข้าแค่ทำให้พวกเขาหลับไปสักพักนะ แปลกมาก ข้าไม่เข้าใจ ทำไมเขาต้องช่วยมนุษย์ ถ้าผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่ เธอคงตกใจน่าดู การล่า จะดำเนินตามแผนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน แก อยากจะคิดยังไง ไม่จำเป็นต้องทำให้มันยุ่งยากนี่นะ หลังจาก raid เกาะเจจูได้จบลง มีเสียงพูดคุยเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง แน่นอนว่ามีบางคนเข้าใจและยอมรับในการตัดสินใจของเขา แต่น้อยคนนักที่จะออกมาตอบโต้ เพราะความจริงยังคงตอกย้ำ ว่ามีผู้คนที่เราต้องสูญเสีย ฉันเคยเชื่อเสมอว่า มันต้องใช้มากกว่าฮีโร่หนึ่งคนในการจะจบสงคราม แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิดไป จงเงยหน้าอย่างภูมิใจเถอะคุณฮันเตอร์ เพราะนายเป็นคนปิดฉากโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าในครั้งนี้ ขอบคุณนะ มันคือโศกนาฏกรรมที่จบลงด้วยตัวเลขผู้สูญเสียอย่างน่าใจหาย แต่เมื่อเทียบกับ raid 4 ครั้งก่อนแล้วจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในครั้งนี้ถือว่าต่ำที่สุด สรุปว่านายวางแผนจะสร้างกิลด์ของตัวเองสินะ ฮันเตอร์ซง ครับ ฉันควรเรียนรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ของฮันเตอร์ rank S เอาไว้บ้าง ฉันถามอะไรหน่อยสิ บนเกาะเชจู นายได้ใส่ barrier ไว้หรือเปล่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับกลุ่มคนที่เข้าไปเก็บรวบรวมมาหน้าคริสตัลสิ ฉันคิดว่านายอาจจะลืม barrier เอาไว้อะไรแบบนี้น่ะ เปล่าครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเขาเล่าว่ายังไงบ้างครับ พวกเขา จำไม่ได้สักอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะสลบไปน่ะ จริงๆแล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาโดนเวทมนต์โจมตีเข้าหรือเปล่า ท่านประธานครับ ดูเหมือนแขกจะมาถึงเร็วกว่าที่คิด ฉันต้องขอตัวก่อนนะ ขอบคุณที่สละเวลา คุณคือมิสเตอร์ซงจินอูใช่ไหมครับ สวัสดีฮันเตอร์ซง ผมเจ้าหน้าที่อาวุโสอดัมไวท์จากสำนักงานฮันเตอร์อเมริกา เรียกผมอดัมก็ได้ครับ คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า มีข้อมูลบางอย่างที่ผมอยากให้กับคุณ ข้อมูลที่ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้รู้ และไม่มีองค์กรใดๆสามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ แล้วทำไมคุณถึงเจตนาจะให้ข้อมูลนั้นกับผมล่ะ เพราะ มันจะเป็นประโยชน์กับเราเช่นกันในการเปิดเผยข้อมูลนี้ให้กับคนที่คู่ควรนะสิครับ ผมวางแผนไว้ว่าจะมาพบคุณเพียงลำพัง แต่เลดเกาะเชจูนั้นสร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก รองผู้อำนวยการของเราเลยมีความปรารถนาที่จะพบคุณเป็นการส่วนตัวครับ งั้นผมขอคิดดูก่อนแล้วจะติดต่อไปนะครับ อ๋อ ผมเกือบลืมไป ในการเจรจาต่อรอง เราไม่ควรที่จะซ่อนไพ่เด็ดเอาไว้ในมือ คุณรู้ไหมครับว่า มีผู้อเวกคนหนึ่ง สามารถเพิ่มพลังให้กับผู้อเวกคนอื่นได้ เรามาถึงแล้วครับ ยินดีที่ได้พบผมไมเคิลคอนเนอร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานฮันเตอร์แห่งอเมริกา ซงจินอูครับ ผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับฮันเตอร์ซง นี่คือเอกสารการย้ายถิ่นฐานเข้าอเมริกา โดยปกติแล้วต้องใช้เวลา1 หรือ 2 ปีเพื่อดำเนินการ แต่สำหรับฮันเตอร์ซงถือเป็นกรณีพิเศษครับ1 วินาที ขอแค่คุณตอบตกลง คุณจะกลายเป็นประชาชนอเมริกาทันที ผมมาเพราะ เจ้าหน้าที่อดัมบอกไว้ว่า ผมจะได้รับข้อมูลบางอย่าง นั่นคือสิ่งเดียว ที่ผมจะพิจารณาในวันนี้ เรื่องจริงหรือเปล่าที่สามารถอัปเกรดพลังได้ ช่วยพาคุณเซลเนอร์เข้ามาที